สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาทำอีกแบบหนึ่ง แต่แบบนี้ทำเสร็จไปแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ตรงนี้เราก็มีเส้นด้ายอยู่แล้วก็มาหุ้มแล้วก็เดิน หุ้มแล้วก็ เดินคุณทำเป็นใบแบบนี้ไปใส่เครื่องสำอางใส่อะไรได้ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เมื่อวานนี้พอเย็บเสร็จเขาก็ไปเย็บเสร็จเขาก็ไป ก็เลยไม่ได้ถ่าย อันนี้เดี๋ยวเรามาทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ง่าย แต่อันนี้เราจะใส่ซับในนะคะ ซับในก็แค่แปะเฉยๆ ให้ทำกันง่ายๆนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนเย็บให้ดูนี้ตัดเสร็จเรียบร้อย ใบไม่ใหญ่มากกำลังพอดี ก็ตัดก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แล้วแต่ใครต้องการใบเล็กใบใหญ่ใบขนาดไหน <coughs> รูปทรงก็จะประมาณนี้ เนาะ บางคนชอบใบใหญ่กว่านี้ บางคนชอบใบเล็ก รูปทรงก็ด้านบนก็จะรีขึ้นไปนิดนึง ก้นกระเป๋าก็จะโค้งแบบนี้ ไม่ทำให้ยุ่งยาก แล้วก็หูสองเส้น ซับใน สำหรับซับในใครไม่ใส่ก็ได้ หูนี่ก็แล้วแต่ใครจะทำยาวทำสั้น ไม่มีขนาดตายตัวนะคะ แล้วก็ซับในที่จะทำ พอดีมีผ้าซับในอยู่ <coughs> ทำกระเป๋าแปะซับในด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้ แต่นี้เดี๋ยวเราจะจับจีบตรงนี้ให้ดูเก๋ๆนิดหนึ่งนะคะ ไปเย็บกันเลย อันนี้เราก็ทำสายเสร็จแล้วเนาะ สายนี่ก็แล้วแต่ใคร ถ้ากระเป๋าใบใหญ่ก็ทำนิ้วหนึ่งแล้วก็ตัด4นิ้ว แล้วเราก็พับทบเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เย็บ แบบนี้เลยนะคะ สองฝั่งเพื่อความแน่นหนาซ้อน4ชั้นนะคะ เพราะว่าเราพับทบ2ทบ แล้วก็ปากกระเป๋าแล้วก็พับลงมานิ้วหนึ่ง เป็นปกติจะได้ปากกระเป๋าจะได้หนาหน่อยหนึ่งนะคะ เย็บกระเป๋าเสร็จเราก็แปะ ซับใน จากปากกระเป๋าลงมาเราวัดลงมา3นิ้วครึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะเย็บ จับจีบ ตรงนี้ก็นิ้วครึ่ง วัดกึ่งกลางลงมานิ้วครึ่งนะคะ แล้วเราก็เย็บ แบบนี้ทั้ง4ชิ้น จับจีบเสร็จนะคะเราก็มาเย็บพับปากกระเป๋า พับปากกระเป๋าทั้งหมดเหมือนกัน4ชิ้น ใส่4ชิ้นหมายถึง ด้านนอก2ชิ้นด้านใน2ชิ้นกระเป๋าก็เดี๋ยวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทรงกระเป๋า ส่วนซับในกระเป๋าเราก็จะ แปะ ด้านในซับในเราก็จะแปะเป็นกระเป๋าจะเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่ใครชอบนะคะแปะเลย คือถ้าเราจะทำขายเราก็ทำให้ละเอียด ทำให้สวยทุกอย่างต้องรีบนะคะ แต่นี่เราก็ทำ เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอก็อาจจะทำแค่พอให้ได้เข้าใจนะคะ ตรงนี้เราก็จะติดหูนะคะวัดออกมาจากกึ่งกลางออกมาข้างละ3นิ้ว ข้างละ3นิ้วเราก็วางด้านนอกแต่เวลาวางหูด้านตะเข็บที่มันไม่สวยเข้าด้านในนะคะ อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้เย็บติดไว้นะคะ ติดไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องเย็บซับในติด อีกทีหนึ่ง นะคะ วางไม่ถูกนะคะ แล้วก็วางลึกเข้าไปถึง นี่เลย เพราะเดี๋ยวเราจะต้องกากบาท ติดหูเสร็จแล้วเราก็เอา แบบนี้ประกบกันเลยนะคะ ตรงนี้เรายังไม่ได้เย็บ ประกบกันเลยแล้วก็เย็บ วนรอบเลยนะคะ ซับในก็เหมือนกันแปะกระเป๋าแล้วก็ วนรอบไปเลย วนเสร็จแล้วเราก็กลับมา จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ซับในเนี่ยกระเป๋าใบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เลย ถ้าเราไม่ใส่ซับใน ออกมาด้านหน้าก็จะเป็นจีบแบบนี้ แบบน่ารักมีหู ใบนี้เป็นใบไม่ใหญ่มากที่ผ้าซื้อมาเม็ดนึงก็จะได้4ใบ1 2 3 4ใบ5ใบนี้ นะคะก็จะเป็นแบบนี้ สองฝั่งแต่เดี๋ยวเราใส่ซับในนะคะ ใส่ซับใน ที่เราทำไว้นะคะซับในเราก็ยัดใส่เข้าไปด้านใน <coughs> แบบนี้ เย็บวนรอบไว้เหมือนกันแล้วเราก็ประกบ เย็บ ได้เลยนะคะ งานไม่ยากอะไร แต่ถ้าคนเข้าใจก็จะไม่ยากนะคนไม่เข้าใจก็จะยากนิดนึงนะคะเราก็วนรอบ แบบนี้ตะเกียบให้ตรงกันนะคะตัดได้ตัดอะไรให้เรียบร้อยเพราะตอนนี้ ช่างรีบนะคะอยากให้ เสร็จก็คืออาจจะได้ยังไม่ได้เย็บยังไม่ได้ตัดอะไรเลยแล้วก็เย็บ เอาด้านนอกเย็บได้โชว์จะได้สวย แล้วเราก็กันริมรอบเลย ไม่ใช่กันริมนะคะเดินคิ้วให้สวยเลยนะคะ เดินคิ้วให้สวย เพราะว่าเราก็ต้องโชว์ช่วงนี้ แล้วก็กันริมไปกับทับในที่เราพับไว้ จับตะเข็บอะไรให้ตรงกันนะคะจะได้ไม่ต้องดึงต้องอะไรมากมาย แล้วเดี๋ยวหูตรงนี้เรามากากบาททีหลังให้ติดซับในไปด้วยจะได้แข็งแรงนะคะอันนี้เราวนรอบเลยนะคะ เราวนให้ดูเดี๋ยว นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีซับในเย็บประกบแบบนี้ และด้านในเราก็จะมีกระเป๋า ที่เราจะล้วงใส่ อะไรก็ได้เนาะเนี่ยเวลาเราหิ้วไปไหนมาไหน แต่ถ้าเราเย็บ ใช้เองนะคะเอาให้มาตรฐานกว่านี้คือผ้าเนี่ย ให้หนากว่านี้นะคะ ให้หนากว่านี้และอาจจะรีดอัดผ้ากาวสักหน่อยนะคะ ผ้ากาวให้ดูเรียบสวยเลยแล้วก็หาสแนปหาซิป อะไรก็ได้มาใส่ด้านในลูกกระเป๋าเนี่ย หาซิปมาใส่ข้างในนะคะ ให้ดูแน่นหนา ใส่โทรศัพท์ได้ใส่กระเป๋าสตางค์ได้หาผ้าลายที่สวยใส่ไปไหนมาไหนได้ แบบนี้ถ้าเราจะเสริมแบบนี้อีกก็ได้นะคะเสริมทักข้างนะทัก2.5 นิ้วรอบใบเลยก็จะขยายความกระเป๋ากว้างขึ้นนะคะเดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะทำให้ดูเดี๋ยวตอนนี้เรามาย้ำกากบาทนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะอยาก เป่าง่ายๆนะคะตัดเย็บง่ายๆแต่อันนี้ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ถ้าอยากได้แบบหรือว่าอะไรก็จะ เย็บให้ดูนะคะคอมเมนต์มาใครเจอคลิปนี้คอมเมนต์มานะคะถ้าอยากได้แบบนี้ก็จะทำให้ดู ต่อไปมีผ้าอยู่ นะคะเอาสีดำหรือว่าสีนี้เป็นกระเป๋าหมอกระเป๋าเครื่องสำอางกระเป๋าใส่ดินสอกระเป๋าอะไรทำได้หมดนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ